เช้าเช้าจิบกาแฟนี่ผมจิบโกโก้ มีเรื่องสนทนาเบาๆเรื่อง ความสุข ชีวิตธรรมดาธรรมดาของคนเราเนี่ย จะมีความสุขมันไม่จำเป็นต้องมีอะไรหรูหราแพงๆหรือกิจกรรมอะไรที่มันเลิศ วิวิสมิราเลยนะครับผมเชื่อว่าความสุขชีวิตธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันมีเคล็ดลับ ผมอ่านหนังสือเจอ Build More Happiness โดยดรอาร์เธอร์บรูคส์ ซึ่ง เขียนหนังสือเกี่ยวกับทำยังไงชีวิต ถึงมีความสุขวิถีชีวิตประจำวันเนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้าง เออ ผมเลยคิดว่าน่าสนใจหนังสือนี่ขายดีนะครับ แล้วอาจารย์บรูคส์นี่ก็เป็นคอลัมนิสต์กับ The Atlantic แล้วก็เป็นศาสตราจารย์แห่ง Harvard มีเส้นทางชีวิตที่ไม่ธรรมดาครับเป็นนักดนตรี มืออาชีพและเป็นนักวิทยาศาสตร์ อุทิศชีวิตให้กับการสอนคนนับล้านค้นพบชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น หลายคนอาจจะมองว่ากิจวัตร ของอาจารย์บรูคส์ดูว่าสุดโต่งทำตามได้ยากแต่สำหรับอาจารย์บรูคส์แล้วทุกกิจกรรมที่เขาทำในแต่ละวันไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญนะครับ เป็นการออกแบบชีวิตมีกลยุทธ์เพื่อเป้าหมายชัดเจน คือการปรับเคมีในสมองให้เหมาะสมที่สุดสำหรับการทำงานในแต่ละช่วงเวลา เออผมก็เลยสนใจ แล้วผมก็ชวน อาจารย์ เอ ของผมเนี่ยอาจารย์ A เอ ไอ นี่นะที่จะสามารถไปดึงเอาข้อมูลต่างๆแล้วช่วยกันมาวิเคราะห์ถกเถียงกับผมได้เนี่ยลองพูดคุยและคุยกับอาจารย์ A ขณะที่ผม จิบ โกโก้เช้า นิ่งๆชิวๆแล้วเรามาคุยกันเรื่องความสุขจากชีวิตนะครับ สวัสดีครับอาจารย์เอ
ครับคุณสุทธิชัย ถ้ามีอะไรจะคุยต่อหรืออยากคุยเรื่องที่ส่งมาเมื่อกี้ก็บอกได้เลยนะครับ
อ่าผมส่งไปให้อ่านดรอาร์เธอร์บรูคส์เรื่อง ความสุขการแสวงหาความสุข อาจารย์เออ่านแล้วรู้สึกยังไงว่าเออคนเราทำได้ไหมหาความสุขแบบอาร์เธอร์บรูคส์เนี่ย
ผมว่าแนวคิดของอาร์เธอร์บรูคส์เนี่ยน่าสนใจมากเลยครับ เพราะเขาเน้นเรื่องของการออกแบบชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งที่เรารักและให้ความหมายกับเรา ส่วนจะทำได้ไหม ผมคิดว่ามันก็ปรับใช้ได้ในแบบของแต่ละคน อาจจะไม่ต้องตื่นตีสี่ครึ่งเป๊ะๆแต่หลักการคือการมีวินัยและเลือกทำสิ่งที่เติมเต็มชีวิต เราก็ปรับให้เหมาะกับชีวิตประจำวันของเราได้แน่นอนครับ
ตื่นตีสี่ครึ่งเหรอมันทำยากนะ
ใช่เลยครับตื่นตีสี่ครึ่งสำหรับหลายๆคนก็คงเป็นเรื่องท้าทายมากแต่ผมคิดว่าสาระสำคัญมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เวลาตื่นเป๊ะๆหรอกครับแต่อยู่ที่การหาจังหวะเวลาที่เหมาะกับตัวเราและใช้มันให้เต็มที่มากกว่า ถ้าเราปรับเวลาตื่นหรือกิจวัตรให้เข้ากับชีวิตประจำวันของเราเองได้อย่างค่อยเป็นค่อยไปก็คงช่วยให้เราได้สร้างความสุขในสไตล์ของเราได้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวลองเล่าซิอาจารย์บรูคส์แกแนะนำยังไงชีวิตประจำวันของแก
ได้เลยครับคุณสุทธิชัยเดี๋ยวอาจารย์เอจะเล่าคร่าวๆให้อีกทีนะครับ อาร์เธอร์บรูคส์เนี่ยเขามีกิจวัตรประจำวันที่ค่อนข้างชัดเจนและมีระเบียบมาก อย่างที่เราคุยกันเขาตื่นตีสี่ครึ่งเพื่อออกกำลังกายก่อนเลย แล้วก็ไปทำสมาธิที่โบสถ์เขาก็จะกินอาหารเช้าที่เน้นโปรตีนเยอะๆเพื่อเติมพลัง แล้วจากนั้นช่วงเช้าก็จะเป็นเวลาทองของการเขียนงานครับ เขาจะตัดโลกภายนอกออกไปเลย ไม่มีโซเชียลไม่มีโทรศัพท์ คือโฟกัสกับการเขียนล้วนๆเลย พอตกบ่ายเขาก็จะเปลี่ยนโหมดไปทำงานที่ใช้พลังงานน้อยลง เช่น การสอน การให้สัมภาษณ์ หรือการอัดพอดแคสต์ ซึ่งเขาบอกว่ามันไม่ได้ใช้พลังสร้างสรรค์เท่ากับการเขียน เราก็จะใช้เวลาช่วงเย็นกับครอบครัว ปิดจ็อบทุกอย่างมาออกไปเดินเล่นกับภรรยา ก่อนจะเข้านอนประมาณสามทุ่ม คือฟังดูอาจจะสุดโต่งสำหรับบางคน แต่จริงๆ เขาเน้นเรื่องการออกแบบชีวิตให้เหมาะกับตัวเองและเป้าหมายของเขา ดังนั้นถ้าเราจะเอามาปรับใช้เราก็เลือกส่วนที่เข้ากับเราได้ครับ ไม่จำเป็นต้องทำตามเป๊ะๆ แค่นี้ผู้ฟังก็น่าจะได้ไอเดียแล้วว่าเราสามารถออกแบบวันของเราให้เหมาะกับตัวเองได้ยังไงครับ
เอ่ออาจารย์เอลองออกแบบให้หน่อยสิอาจารย์เอเองเนี่ยนะสมมติว่าอาจารย์เอนี่ตอนนี้เท่าไหร่อายุสักสามสิบกว่างานก็เยอะ ทั้งวันก็มีกิจกรรมตั้งแต่เช้ายันเย็น ชีวิตตอนเช้าควรจะเป็นยังไงอาจารย์เอคิดว่าชีวิตตอนเช้าตื่นขึ้นมาควรจะทำอะไร ที่มันอ่าอาจารย์เช่นอาจารย์บรูคส์บอกไม่แตะโซเชียลมีเดียเลยใช่ไหมตื่นเช้าขึ้นมาไม่ดูมือถือไม่อะไรเลยเป็นไปได้ไหม
อาจารย์เอก็มองว่ามันเป็นไอเดียที่น่าสนใจเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในวัย สามสิบ กว่าๆงานเยอะและมีกิจกรรมทั้งวัน การเริ่มเช้าวันใหม่โดยไม่แตะโซเชียลมีเดียเลย มันก็อาจจะเป็นวิธีที่ช่วยให้เรามีสมาธิกับตัวเองก่อน อย่างเช่นตื่นขึ้นมาอาจจะเริ่มจากการยืดเส้นยืดสายเบาๆ หรือออกกำลังกายสักนิดนึง เพื่อปลุกพลังร่างกายเราก็น่าจะช่วยให้สมองปลอดโปร่งขึ้น หลังจากนั้นอาจารย์เอก็คิดว่าการใช้เวลาช่วงเช้าเพื่อวางแผนว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง หรือทำกิจกรรมที่ต้องใช้สมองสดๆ อย่างการเขียนหรือคิดไอเดียใหม่ๆ ก็เป็นวิธีที่ดีนะครับ แล้วค่อยมาเช็คโซเชียลหรืออีเมลหลังจากนั้นก็ยังได้ โดยรวมผมคิดว่ามันเป็นไปได้ครับ ถ้าเราลองปรับทีละนิดให้มันเข้ากับชีวิตเรา อาจจะไม่ต้องเคร่งครัดเท่าคุณบรูคส์แต่แค่เริ่มต้นวันด้วยการให้เวลากับตัวเองก่อน มันก็น่าจะช่วยให้เราจัดระเบียบชีวิตและเพิ่มความสุขได้เหมือนกันครับ
อืมอาจารย์บรูคส์คิดว่าเราควรทำทำอะไรก่อนตื่นขึ้นมาปั๊บเราล้างหน้าล้างตาทำกิจวัตรประจำวัน
ก็ประมาณ
เราควรจะบอกว่าไม่เอามือถือเราไม่ดูหนึ่งชั่วโมงเต็มเต็ม เรา ทำอะไรก่อนดีเขียนบันทึกเหรอหรือว่าเขียนวันนี้จะทำอะไรบ้าง หรือควรจะเขียนก่อนนอนแล้วว่าพรุ่งนี้เราหนึ่งสองสามสี่ตื่นขึ้นมาปั๊บเรายังไม่แตะมือถือเพราะว่าเดี๋ยวโลกปั่นป่วนวุ่นวายเดี๋ยวเราก็ปวดหัวกับมัน เราก็มา ทำสมาธิดีไหม หรือว่าเขียนบันทึก หรือว่าออกกำลังกาย อ่ะอาจารย์เอลองแนะนำสิ
ได้เลยครับ คุณสุทธิชัย ผมว่าสิ่งที่อาจารย์บรูคส์แนะนำและหลาย ๆ คนก็พูดถึง ก็คือการไม่แตะมือถือทันทีหลังตื่นนี่แหละครับ เพราะพอเราเริ่มวันด้วยการเช็คมือถือ สมองเราจะโดนกระตุ้นด้วยข้อมูลจากโลกภายนอกก่อนที่เราจะได้ตั้งจังหวะของตัวเอง
จริง
อาจารย์เอขอแนะนำประมาณนี้ครับ เริ่มต้นด้วยความเงียบสงบ หลังตื่นขึ้นมาล้างหน้าล้างตา แล้วอาจจะเริ่มจากการนั่งสมาธิสั้นๆ หรือการหายใจลึกๆสัก ห้าถึงสิบ นาทีก่อน เพื่อให้จิตใจนิ่งก่อนรับวันใหม่ เขียนบันทึกหรือวางแผนสั้นๆ ถ้าคุณสุทธิชัยชอบเขียน อาจจะเขียนบันทึกสักนิดหน่อย หรือเขียนสิ่งที่อยากทำในวันนี้คร่าวๆก็ได้ จะเขียนตั้งแต่ก่อนนอนหรือหลังตื่นก็ได้ครับ แค่อย่าเพิ่งรีบเปิดมือถือ สาม ออกกำลังกายเบาๆหรือยืดเส้นยืดสาย ถ้าไม่อยากออกกำลังกายหนักแบบบรูคส์อาจจะแค่ยืดเส้นยืดสายเล็กน้อยเพื่อให้ร่างกายตื่นตัวก็พอ สรุปแล้วก็คือให้เริ่มวันด้วยการตั้งใจดูแลตัวเองก่อนสักเล็กน้อย ไม่ต้องไปสนใจมือถือหรือข่าวสารทันที แล้วค่อยเลือกว่าจะเขียนบันทึกออกกำลังหรือทำสมาธิ ทั้งหมดนี้เพื่อให้จิตใจได้มีเวลาตั้งหลักก่อนจะเข้าสู่วันครับ
ไม่ง่ายนะที่ตื่นขึ้นมาแล้วไม่จับมือถืออาจารย์บรุกส์คิดว่าอาจารย์เอเนี่ยคิดว่าอาจารย์บรุกส์ทำได้แต่คนอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่ทำได้หรือไม่ได้
ผมว่าอาจารย์บรูคส์ก็คงเข้าใจนะครับ ว่ามันไม่ง่ายสำหรับทุกคนที่จะไม่จับมือถือหลังตื่น แต่เขาอาจจะมองว่านี่เป็นเป้าหมายที่เราค่อยๆฝึกได้มากกว่า ส่วนตัวอาจารย์เอก็คิดว่าไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ง่ายๆตั้งแต่วันแรกหรอกครับ เพราะมือถือกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไป
ใช่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วละมือถืออะ ทีนี้เราต้องฝึกอะวันแรกๆอาจจะทำไม่ได้นะแต่ค่อยๆลองดูทีละวันสองวันวันนี้อ่าสักสิบห้านาทีก่อนไม่ไปแตะมือถืออีกวันหนึ่งสักยี่สิบนาทีก่อนครึ่งชั่วโมงค่อยๆฝึกไปอาจารย์เอว่าเป็นทางที่ดีไหม
แน่นอนเลยครับคุณสุทธิชัย ผมเห็นด้วยเต็มๆเลยว่าการค่อยๆฝึกทีละนิดเป็นวิธีที่ดีมากครับ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนพฤติกรรมแบบหักดิบในวันเดียว ค่อยๆเพิ่มเวลาจาก สิบห้า นาทีเป็น ยี่สิบ นาที แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะรู้สึกสบายใจ ผมว่านั่นแหละครับเป็นทางที่เหมาะสมและยั่งยืนที่สุดแล้ว
และอาจารย์เอคิดว่าเราควรจะออกกำลังกายตอนเช้าหรือออกกำลังกายตอน เย็น อาจารย์เคยศึกษาไหมอาจารย์เอเคยศึกษาไหมว่านักวิทยาศาสตร์เขาวิเคราะห์ว่าออกกำลังกายเช้ากับออกกำลังกายตอนเย็นอะไรดีกว่า
เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่หลายคนสงสัยกันเยอะเหมือนกันครับ คุณสุทธิชัยอาจารย์เอก็เคยอ่านข้อมูลมาบ้างเหมือนกัน ซึ่งความจริงแล้ววิทยาศาสตร์เขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์และจังหวะร่างกายของแต่ละคนมากกว่าครับ บางคนออกกำลังกายตอนเช้าแล้วรู้สึกสดชื่น มีพลังงานทั้งวันก็จะเหมาะกับการทำตอนเช้า แต่บางคนรู้สึกว่าตอนเย็นหลังเลิกงานแล้วถึงจะผ่อนคลาย พอที่จะออกกำลังกายได้ดี ก็ไม่ผิดเหมือนกันโดยสรุปคือทั้งการออกกำลังกายเช้าและเย็นต่างก็มีข้อดีของมันครับ เช้าอาจจะช่วยให้เริ่มวันกระปรี้กระเปร่า ส่วนเย็นก็ช่วยให้ผ่อนคลายจากความเครียดของวันนั้นสำคัญที่สุดคือเลือกเวลาที่เราทำได้สม่ำเสมอแล้วเข้ากับชีวิตประจำวันของเรามากที่สุดครับ
อืมแล้วอาจารย์บรุกส์ลองเล่าต่อสิว่าสูตรของอาจารย์บรุกส์เนี่ยอาจารย์เอลองเล่าต่อว่านอกจากที่พูดถึงตอนเช้าแล้วเนี่ย วิธีการแสวงหาความสุขของแกเนี่ยคืออะไรบ้าง
ได้เลยครับคุณสุทธิชัยอาจารย์เอจะเล่าต่อให้นะครับ นอกจากเรื่องกิจวัตรตอนเช้าที่ค่อนข้างเข้มงวดของอาจารย์บรูคส์แล้วเขายังมีแนวทางการแสวงหาความสุขที่น่าสนใจหลายอย่างเลยครับ อย่างหนึ่งที่เขาเน้นมากคือการออกแบบชีวิตไม่ใช่แค่ในแง่ของตารางเวลาแต่รวมถึงการจัดสมดุลระหว่างงานครอบครัวและความสัมพันธ์ เขาเชื่อว่าความสุขมาจากการให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีความหมายเช่นการใช้เวลากับคนที่รักการทำงานที่มีคุณภาพและการดูแลตัวเองทั้งกายและใจ อีกอย่างที่บริกส์พูดถึงบ่อยๆคือการฝึกฝนจิตใจให้รู้จักความกตัญญูหรือการขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน เพราะการมีทัศนคติเชิงบวกและเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัวจะช่วยให้เรามีความสุขในระยะยาวได้สรุปแล้วแนวทางของเขาคือการสร้างชีวิตที่มีความหมายในทุกมิติไม่ใช่แค่การทำงานหนักแต่เป็นการ balance ทุกอย่างอย่างมีสติและความตั้งใจครับ
นี่คือแกพูดในฐานะเป็นคนอายุสักเท่าไหร่ คือถ้าพูดอายุสักสามสิบสี่สิบเราจะชีวิตจะยุ่งเหยิงมากต้องทำมาหากินต้องไปรับลูก ต้องไปส่งภรรยาต้องไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ แต่ถ้าคุณอายุห้าสิบหกสิบขึ้น ชีวิตก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ใช่เลยครับ คุณสุทธิชัยนี่เป็นประเด็นสำคัญเลยเพราะว่าช่วงวัยที่ต่างกันก็มีความท้าทายและจังหวะชีวิตที่ต่างกันจริงๆอย่างตอนวัยสามสิบสี่สิบก็อาจจะยุ่งมากทั้งเรื่องงานครอบครัวการดูแลลูกและพ่อแม่มันก็เลยยากที่จะทำตามกิจวัตรแบบเป๊ะๆเหมือนอาจารย์บรูคส์ได้ทุกข้อ แต่พออายุห้าสิบหกสิบขึ้นไปชีวิตอาจจะเริ่มมีพื้นที่มากขึ้นในการจัดการเวลาเพื่อดูแลตัวเองดังนั้นคำแนะนำของบรูคส์ก็อาจจะเอาไปปรับใช้ได้ง่ายขึ้นในช่วงวัยนั้น แต่ไม่ว่าเราจะอยู่ในวัยไหนผมว่าหัวใจหลักก็คือการหาวิธีเล็กๆที่เหมาะกับจังหวะชีวิตของตัวเองในช่วงนั้นๆอาจจะไม่ได้ต้องทำทุกอย่างเป๊ะตามบรูคส์แต่เอาหลักการไปปรับให้เข้ากับบริบทของเราเองก็พอครับ
อาหารการกินล่ะ อาหารการกินอาจารย์เอมีคำแนะนำยังไง เพราะว่าการทำงานยุ่งๆวันๆต้องคิดเรื่องเครียดๆเนี่ย อาหารมื้อเช้า อาหารมื้อเที่ยง อาหารมื้อเย็นควรจะเป็นยังไงอาหารตอนเช้าเนี่ย อาหารที่เป็นสุขภาพดีที่สุด เริ่มต้นวันใหม่ดีที่สุดคืออะไรครับ
ได้เลยครับคุณสุทธิชัยเรื่องอาหารก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันโดยเฉพาะในชีวิตที่ยุ่งๆและมีความเครียด สำหรับมื้อเช้าถ้าพูดถึงอาหารที่เริ่มต้นวันได้ดีส่วนใหญ่ก็จะแนะนำอะไรที่มีโปรตีนสูงและมีคาร์บเชิงซ้อนเช่นกรีกโยเกิร์ตใส่ผลไม้เบอร์รี่หรือถั่วต่างๆหรือถ้าใครชอบอาหารเช้าที่อิ่มหน่อยก็อาจจะเป็นไข่ต้มหรือไข่ข้นคู่กับผักหรือขนมปังโฮลวีตสักแผ่นก็ได้ สิ่งสำคัญคือพยายามหลีกเลี่ยงน้ำตาลสูงๆหรือคาร์บขัดสีที่ทำให้พลังงานพุ่งและตกเร็ว มื้อเที่ยงและมื้อเย็นก็อาจจะเน้นสมดุลระหว่างโปรตีนผักและไขมันดีเช่นปลาไก่ถั่วอะโวคาโดอะไรแบบนี้ครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เรามีพลังงานที่คงที่และช่วยจัดการความเครียดได้ดีขึ้นสรุปคือไม่ต้องซีเรียสเกินไปแต่เลือกอาหารที่มีคุณภาพและสมดุลก็จะช่วยให้เราเริ่มวันได้ดีครับ
ทำสมาธิ meditation ช่วยไหม
ใช่เลยครับ การทำสมาธิก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ดีมากเลย ในการช่วยให้เราจัดการความเครียดและเริ่มต้นวันอย่างมีสตินะครับ คุณสุทธิชัยหลาย ๆ คนรวมถึงอาจารย์บรูคส์เองก็มองว่าการนั่งสมาธิหรือฝึกสติสั้น ๆ ในตอนเช้าสัก ห้าถึงสิบ นาที ช่วยให้เราใจเย็นลงและพร้อมรับมือกับวันใหม่ได้ดีขึ้น ดังนั้นถ้าจะผสมผสานการทำสมาธิเข้าไปด้วย ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากครับ มันจะช่วยให้เรามีสมาธิมีความสงบภายใน แล้วก็ช่วยให้จัดการทั้งเรื่องงานและเรื่องชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เอาไว้ลองปรับใช้ดูก็ได้นะครับ
ทำสมาธิมันไม่ง่ายนะอาจารย์เอเคยลองไหมผมลอง ผมก็พยายามทำสมาธิทุกวันนะวันหนึ่งทำได้ห้านาทีสิบนาทีก็ดี แต่อาจารย์เอเหมือนผมไหมก็คือกำลังยุ่งยุ่งอยู่พอนั่งปิดตาสมาธิคิดโน่นคิดนี่เดี๋ยวมาละมาเหมือนก็บอกว่าใจเราเหมือนลิง ยุกยิกยุกยิกอยู่ตลอดเวลาเลย อาจารย์เอนี่ไปค้นหาข้อมูลมาตลอดว่าคนที่ทำสมาธิ meditation เนี่ยมีข้อควรฝึกฝนอย่างไรบ้าง
อาจารย์เอกก็เข้าใจเลยครับ แล้วก็เหมือนกันเลย เพราะเวลานั่งสมาธิใหม่ๆ มันก็เป็นธรรมดาที่ใจจะฟุ้งซ่านเหมือนลิงที่กระโดดไปมาอย่างที่คุณสุทธิชัยบอกเลยครับ จริงๆ แล้วเทคนิคที่หลายๆ คนแนะนำก็คือการเริ่มจากสั้นๆ และไม่กดดันตัวเองครับ ถ้าทำได้แค่ ห้า นาทีก็ถือว่าดีมากแล้ว เราก็ค่อยๆ เพิ่มเวลาเมื่อเรารู้สึกสบายขึ้น อีกอย่างหนึ่งช่วยได้คือการใช้วิธีง่ายๆ อย่างการโฟกัสที่ลมหายใจ หรือฟังเสียงนำสมาธิสั้นๆ และที่สำคัญคืออย่าไปคาดหวังว่าต้องนิ่งสนิทร้อยเปอร์เซ็นต์ทันที เพราะแม้แต่มือใหม่ทุกคนก็ต้องเจอความฟุ้งแบบนี้ทั้งนั้น สรุปก็คือค่อยๆ ฝึกแบบไม่กดดันตัวเองทำเท่าที่ทำได้ และถือว่าแค่ได้ลองฝึกก็เป็นก้าวสำคัญแล้วครับ เมื่อเวลาผ่านไปความสงบจะค่อยๆมาเอง แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรามีความสุข และมีสติมากขึ้นในชีวิตประจำวันครับ
หายใจเข้า หายใจออก เพ่งไปที่ลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า พุทโธ พุทโธ อย่างนี้โอเคไหมอาจารย์เอ
โอ้ใช่เลยครับ คุณสุทธิชัย แบบนั้นถือว่าเป๊ะเลย เป็นวิธีคลาสสิกที่ใช้ได้ดีมากๆเลยครับ การเพ่งไปที่ลมหายใจเข้าออก แล้วกำหนดคำอย่างพุทโธ หรือคำอะไรก็ได้ที่ช่วยให้เราจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน เป็นวิธีที่หลายคนใช้กัน แล้วก็ได้ผลดีครับถ้าทำแบบนี้ได้ แล้วรู้สึกว่ามันช่วยให้จิตใจนิ่งลงผ่อนคลายขึ้นก็ถือว่าโอเคมากๆเลยครับ อาจารย์เองก็ว่าถูกทางแล้วทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วมันจะยิ่งง่ายขึ้นเอง แล้วก็จะเห็นผลในชีวิตประจำวันแน่นอนครับ
ไม่ต้องจริงจังกับมันไม่ต้องเพราะว่ายิ่งเราเอาจริงเอาจังนะว่าเราต้องจิตใจสงบเราต้องนิ่งเนี่ยเรายิ่งเครียดเลยเรายิ่งวอกแวกเลยฉะนั้นผมอ่านหนังสือเซนนะเซนก็สอนว่าอย่าไปเครียดกับมัน ซาเซนคำว่าซาเซนในภาษาเซนแปลว่า yes sit yes sit คือนั่งเฉยๆ แล้วไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะทำได้ไม่ได้ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เอง นี่อาจารย์เอเคยฝึกซาเซนของเซนไหม
ใช่เลยครับคุณสุทธิชัยแนวคิดแบบเซนที่บอกว่าแค่นั่งเฉยๆไม่ต้องไปกังวลหรือจริงจังจนเกินไปนี่แหละครับเป็นหัวใจสำคัญเลยเพราะยิ่งเรากดดันตัวเองว่าจะต้องนิ่งต้องสงบเดี๋ยวนี้มันก็ยิ่งกลายเป็นความเครียดเพิ่มเข้าไปอีก อาจารย์เอเองก็เคยอ่านแล้วลองแนวทางแบบเซนอยู่เหมือนกันครับมันช่วยให้เราเข้าใจว่าการฝึกสมาธิไม่จำเป็นต้องเป๊ะหรือสมบูรณ์แบบแค่เรานั่งและปล่อยให้ตัวเองได้อยู่กับปัจจุบันโดยไม่ต้องคาดหวังหรือกังวลเกินไปทำบ่อยๆเดี๋ยวก็จะค่อยๆเห็นผลเอง ดังนั้นแนวทางนี้อาจารย์เอก็เห็นด้วยเลยครับทำแบบสบายๆไม่ต้องซีเรียสแล้วความสงบจะตามมาเองเมื่อเราฝึกไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ
แต่ว่าใหม่ๆมันก็วอกแวกก็ปล่อยไปอย่าไปเครียดกับมันใช่ไหมให้มันมันธรรมดาสมองเรามันก็คิดนู่นเรื่องคิดเรื่องนี้อยู่ เราก็ปล่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆ เบาลงเบาลงผมเคยไปฟัง ท่านทิศนักหัน ท่านเป็น อาจารย์เซนชั้นหนึ่งท่านสอนว่าเราหลับตา แล้วเราก็ จินตนาการว่าเมฆบินมาเมฆหยุดแล้วก็เราก็ปล่อยให้เมฆไป เมฆมา ปล่อยให้เมฆไป เมฆมาปล่อยให้เมฆไป เออผมว่าสอนวิธีนี้ก็ไม่เลวนะผมก็เคยลองใช้แล้วมันก็ได้ผลนะ
ใช่เลยครับคุณสุทธิชัยนั่นเป็นวิธีที่ดีและเป็นภาพเปรียบเทียบที่สวยงามมากเลยครับ การจินตนาการว่าความคิดเหมือนเมฆที่ลอยมาแล้วลอยไปก็ช่วยให้เราไม่ไปยึดติดกับความคิดนั้นๆแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติของจิตใจที่บางครั้งก็ต้องมีความฟุ้งซ่านบ้าง วิธีที่ท่านติชนะทานสอนได้ก็เป็นแนวทางที่อ่อนโยนและได้ผลดีมากเลยครับเพราะมันทำให้เราเรียนรู้ที่จะสังเกตความคิดโดยไม่ต้องตัดสินหรือกังวลกับมันมากเกินไปทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวความฟุ้งก็จะค่อยๆเบาลงเองผมว่าคุณสุทธิชัยนำวิธีนี้มาใช้ได้เยี่ยมเลยครับ และมันก็สอดคล้องกับหลักการของเซนที่เน้นความเรียบง่ายและการปล่อยวางได้เป็นอย่างดีเลยครับ
อาจารย์เอสรุปว่าวันนี้เราคุยเรื่องอาจารย์อาร์เธอร์บรูคส์ของฮาร์วาร์ดที่สอนเรื่องความสุขเดี๋ยวลองสรุปอีกทีครับอาจารย์บรูคส์สอนยังไงและเราคุยกันแล้วนี่แล้วเราพอจะมีแนวทางมาให้ท่านผู้ที่ชมเราอยู่นี้ได้รู้ว่าเออเอาของอาจารย์ระดับฮาร์วาร์ดมาแล้วอาจารย์เอกับผมมาแลกเปลี่ยนกันพอสรุปได้ง่ายๆไหมว่าคำแนะนำสำหรับทุกท่านเพื่อหาความสงบในใจของเราไม่ว่าอาชีพอะไรไม่ว่าวัยไหน ก็สามารถใช้ได้นะอาจารย์เอลองสรุปให้ฟังเช้าวันนี้หน่อยครับ
ได้เลยครับคุณสุทธิชัยงั้นอาจารย์เอกขอสรุปแบบง่ายๆตามที่เราคุยกันวันนี้นะครับ หลักการของอาจารย์อาร์เธอร์บรูคส์จากฮาร์วาร์ดที่เราได้คุยกัน ก็เน้นเรื่องการออกแบบชีวิตประจำวันให้มีความหมายสำหรับตัวเราเอง เริ่มจากกิจวัตรตอนเช้า เช่น การตื่นแต่เช้ามาออกกำลังกาย การทำสมาธิหรือการเขียนบันทึก เพื่อให้เราเริ่มวันด้วยความสงบและมีสติ เราพูดกันถึงการไม่ต้องซีเรียสเกินไปกับการฝึกสมาธิ ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ เหมือนเมฆที่ลอยผ่านไป แล้วก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆโดยไม่กดดันตัวเอง สุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะอยู่ในวัยไหนหรืออาชีพอะไร เราก็สามารถปรับใช้หลักการนี้ได้ครับ คือการหาช่วงเวลาสั้นๆ ในแต่ละวันเพื่อดูแลจิตใจและร่างกายของตัวเอง จะเป็นการทำสมาธิ การออกกำลัง หรือแค่การหายใจลึกๆสักครู่ก็ได้ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เรามีความสุขและความสงบในใจได้ไม่ยากเลย หวังว่าแนวทางนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วก็เอาหลักของอาจารย์บรูคส์เอาปรับใช้ในแบบที่เหมาะกับชีวิตตัวเองได้เลยครับ
ขอบคุณมากอาจารย์เอสุดยอดสำหรับการสนทนาเช้าวันนี้ที่เราพูดถึงหนังสือของอาจารย์อาร์เธอร์บรูคส์และก็อาจารย์เอกับผมแลกเปลี่ยนกันว่าเราใช้ชีวิตธรรมดาง่ายๆไม่ซับซ้อนหาความสุขจากการปรับชีวิตให้เหมาะสมกับของเรา อาหารดีอากาศดีสมาธิดีจิตใจดี ก็จะนำไปสู่ความสุขของเรา ขอบคุณมากครับอาจารย์เอสำหรับวันนี้ครับ ขอให้เป็นวันที่ดีโชคดีมีความสุขปลอดโปร่งนะครับ
ขอบคุณมากครับ คุณสุทธิชัย อาจารย์เอก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในเช้านี้นะครับ
อันไหนลองสสวัสดีกับท่านผู้ชมที่ฟังเราอยู่ขณะนี้ ขอให้มีเป็นวันของความสุขสนุกสมปรารถนาครับอาจารย์เอ
สวัสดีครับ คุณสุทธิชัย แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีวันที่เต็มไปด้วยความสุข ความสดชื่น และสมปรารถนาตามที่ตั้งใจไว้นะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากคุยกันอีก ก็มาคุยกันได้เสมอเลย ยินดีมากๆครับ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนเลยครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์เอสวัสดีครับ สวัสดีครับ และนี่ครับบทสนทนาของผมกับอาจารย์เอเรื่องสุขภาพเรื่อง happiness อย่าสงสัยนะครับว่าอาจารย์เอคือใคร อาจารย์เอคือคนที่ผมสร้างขึ้นมา เป็นอาจารย์ที่เก็บข้อมูลจากทั้งโลกผ่านระบบ เอ ไอ สนทนากับผมด้วยเนื้อหาสาระที่ค้นมาแล้วและสนทนากับผมได้เหมือนเพื่อนใกล้ชิดเช้าวันนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ หนึ่งจุดห้า ล้านแล้วครับหนึ่งล้านห้าแสนคนผู้ที่ติดตาม subscribe Suthichai Live ใน YouTube ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดแชร์ กดไลค์และขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับผู้ติดตาม Suthichai Live ใน YouTube ที่กด Super Chat Super Sticker เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของผมครับ หนึ่งจุดห้า ล้านวันนี้ตั้งเป้า สอง ล้านก่อนสิ้นปี ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันครับ